สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแกะกล่องตัวเครื่องกรองน้ำ สำหรับใช้น้ำประปานะครับ รุ่น Ultra Filtration UF ตัวนี้จะมีแถมพิเศษคือไส้กรอง V-Flip Membrane นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถกรองเชื้อโรคได้ความละเอียดที่ 0.01 นะครับไอตัวนี้ก็คือไส้กรองธรรมดาทั่วๆไปเนาะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 950 บาทนะครับ นี่กล่อง ก็สูงพอประมาณนะครับ สูงเท่าเข่าตัวกล่องนะ ใช้การใช้งานนะครับ โอเคอย่าลองแกะดูให้ดูนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับน้ำประปานะครับ ถ้าเป็นน้ำบาดาลเนี้ย จะไม่เหมาะครับ ถ้าเป็นน้ำบาดาลต้องใช้ไส้กรองที่เป็นลักษณะ เครื่องปั๊ม นะครับ เพราะว่าอาบน้ำบาดาลเนี่ยอาจจะมีความเค็ม ต้องใช้ไส้กรอง membrane นะครับ ที่มีความละเอียด 0.03 ตัวนะครับ แล้วก็เลข1นะครับ นี่เขาก็จะให้ตัวนี้คือ ลองแกะดูคืออะไรเนาะ อ๋อตัวนี้คือ ก๊อกน้ำนะครับ ก๊อกน้ำ ให้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ตัวนี้ครับไส้กรองนะครับ V-Flip Membrane นะครับนี่ครับ นี่ครับตามสเปคนะครับ 0.01 นะครับ ในการกรองสามารถกรองเชื้อโรคได้นะครับ โอเคผมยกเครื่องกรองให้ทุกท่านดูนะ นี่ครับเครื่องกรองนะครับ สวยงามนะครับ ก็จะมีนะครับอุปกรณ์ มีการงัดตรงนี้ให้นะครับนี่สายแล้วก็ตัว ที่เปิด ตัวกรองน้ำครับผม เขาแถมให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี คู่มือการใช้งานมาให้นะครับนี่ เป็นภาษาไทยครับยี่ห้อ UniPure นี่ครับมีวิธีการใส่ไส้กรอง V-Flip Membrane นะครับ คือตัวนี้นะครับนี่ ก็สามารถตั้งนี้ได้นะครับ เดี๋ยวออกมาหน่อยหน่อยนึงตัวนี้ โอเคมาไล่กันนะครับ วันนี้นะครับเป็นไส้กรอง PP นะครับ PP ตัวนี้เป็นไส้กรอง คาร์บอนนะครับเดี๋ยวตัวนี้เป็น เรซิ่งนะครับ มันจะวิ่งวนมานี่ นะครับ เข้าตัวไส้กรอง V-Flip Membrane นะครับ มาดูด้านหลังครับ ตัวนี้ครับเห็นไหมครับจะมี น้ำดีและน้ำเสียนะครับ นี่ดูครับมีน้ำดีน้ำเสียเหมือนไส้กรอง membrane เลยนะครับ น้ำเสีย คือตรงนี้ครับ น้ำดีคือตรงนี้นะครับน้ำดีก็จะวิ่งเข้าตัวนี้ต่อคือตัว post carbon นะครับ เพื่อเป็นน้ำดื่มได้ ตัวนี้ก็คือ เขาบอกว่าต้องถอดออกหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูคู่มือก่อนนะ stop ไปก่อนไม่ต้อง โอเคครับกระบอกตัวนี้ครับเป็นกระบอกสามารถใส่ไส้กรองตัว membrane ได้นะครับ แต่ว่าไส้กรองอยู่ ไส้กรองตัวนี้นะครับไม่ต้องถอดตัวนี้ครับน้ำเสียครับไม่มีเราก็สามารถใช้ตัวที่เขาแถมให้ได้เลย คือออกน้ำออกทางเดียวนะครับ มีฟิก membrane นะครับถ้าเป็นไส้กรอง membrane ก็ต้องต่อท่อน้ำทิ้งแต่ว่าต้องมีเครื่องปั๊มด้วย นะครับเพราะว่า ไส้กรอง membrane มันละเอียดสูงเหมาะสำหรับน้ำประปาไอ้น้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลน้ำบ่อนะครับที่เอามากรองสำหรับน้ำประปานะครับที่มันสะอาดอยู่แล้ว ก็ต่อแบบนี้ได้เลยครับไอ้ตัวนี้ไม่ต้องถอดออกครับตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ